เด็กบ้านนอกกระรอกแทะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนในรายการ
เด็กบ้านนอกกระรอกแทะ
เอ๊ะค่ะ
เอาฟังค่ะ
อองฟองคะ ถ้าเกิดนึกถึงเรื่องของเก่า อองฟองจะนึกถึงอะไรเหรอคะ
ของเก่าก็ของที่ใช้แล้ว ของที่อยู่กับเรามาตั้งแต่จำความได้มั้งคะ ถามแบบนี้แสดงว่ามีอะไรแน่เลย
มีแน่นอนค่ะ เป็นของเก่าที่เพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้ว หรือยังไม่เคยเห็นก็ได้ละค่ะ อยากรู้ใช่ปะ
ใช่
อยากรู้แน่
แน่
มากปะ
มาก
จริง
ไปชิมกันดีกว่าไหม
จ้ะเปิดปฏิบัติการแทะข้อมูลไปกันเลย
ยุคสมัยเทคโนโลยีพัฒนาไปไวมาก สิ่งของอำนวยความสะดวกก็มีมากมายมากขึ้นทุกวัน จนหลายๆคนลืมไปแล้วว่าก่อนยุคสมัยนี้มีสิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งหาได้ยากที่สมัยนี้จะยังมีคนใช้อยู่ แต่ก็ยังมีเด็กรุ่นหลังๆที่เติบโตมาพบเจอกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยขึ้นมาแล้ว คงไม่เคยมีใครเห็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ วันนี้ครูคิน พี่ก้องและก็น้องพีคจะพาไปพบกับสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาชาวบ้านชิ้นหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอะไรนั้น แล้วมันจะยังใช้การได้หรือไม่ เราไปดูกันเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรรู้ไหมเนี่ยไอเนี้ยเนี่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 ยใครรู้มั่ง
มีรังโป่งเลยนะ
มันมีรังปลวกมันเก่าแล้ว จริงว่ามันคืออะไร
มันเป็นที่กับดักหนู
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
หนูเล่นมันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
จริงเหรอ
อันนี้หนูเล่นนานแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันครูไม่เจอมานานมากแล้วนะมันเป็นที่ดักหนูของเอ่อของของ
สมัยก่อน
สมัยอุ้ยมันมันหนีบโอ้ยของสมัยก่อนคือ ชาวบ้านเขาไม่ชอบฆ่าหนูไม่ชอบฆ่าสัตว์
มันจะบาป
มันจะบาปเขาก็เลยทำที่ดักหนูแบบนี้ใช่ไหมครับและที่ดักหนูแบบนี้พอดักเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปปล่อย
จะได้ไม่บาปมาก
เออ มันจะได้ไม่บาปมากใช่ไหมมันไม่ต้องไปใช้ยาเบื่อหนูเบื่อหนูใช่ไหม
และวิธีการใช้ที่การปิดปิด
ใช่
วิธีการปิดก็คืออ่ะอันอันอันนี้เป็นกรงใช่ไหมเพื่อจะดูว่าหนูติดหรือยังใช่ไหมลูกแล้วก็มันก็จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้แต่อันนี้คงจะเสียแล้วนะแล้วก็มันก็จะมีเชือกไว้แล้วก็เอาอาหารเข้าไปใส่ข้างใน
อย่างนี้
มันกินก็ดึงลง
พอมันกินปุ๊บมันก็จะดึงโป๊ะหนูเข้าไปติด เออ
แล้วเราก็เอาไปปล่อย
แล้วก็เอาไปปล่อย
แล้วก็เอาไปปล่อย อ่าอ่ะไป
ไปเถอะ
ไปแล้ว
ไปหาลุงเทกันเถอะ
ไอ้เจ้าสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้เขาเรียกกันว่ากับดักหนูครับ วิธีการใช้งานก็คือการนำมันไปไว้บริเวณที่คิดว่าจะเป็นทางผ่านของเจ้าหนูครับ ต่อไปเราก็นำเหยื่อที่จะใช้ล่อเจ้าหนูมาใส่ไว้ในกรง เช่น ปลา เนื้อ หรืออาหารอะไรก็ได้ และควรเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ป้องกันไม่ให้เจ้าหนูนั้นเกิดความคุ้นเคย สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเจ้าหนูหลงกลเข้าไปกินเหยื่อ เชือกก็จะกระตุกให้ประตูปิดกรงขังเจ้าหนูไว้ แล้วชาวบ้านก็จะนำเจ้าหนูไปปล่อยไว้ในป่าเป็นขั้นตอนต่อไปครับ และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนชนบท หรือของพวกเราชาวเด็กบ้านนอกกระรอกแทะครับ วันนี้เวลาของเด็กบ้านนอกกระรอกแทะได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
โห ของเก่าจริงๆเลยล่ะคะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าจะมีกรงดักจับหนูแบบกรงตะข่ายแบบนี้ด้วย เอ๊ะก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยเห็นกันหรือเปล่า อาจจะหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้แต่ไม่มากนัก วันนี้รายการของเราได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นเต็มๆตากันเลยล่ะค่ะ
คงขอตั้งชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านทุ่งละกัน
ชื่อเพราะจังเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเรา
สุดท้ายนี้ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนตั้งใจเรียนและเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วกลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในรายการ เด็กบ้านนอกกระรอก
เด็กบ้านนอกกระรอกแทะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย เด็กบ้านนอกกระรอกแทะ